ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากการปะทะระหว่างหนุมานกับก็อตซิลล่าใจกลางเมืองกรุงเทพก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง บ้านเมืองพังเสียหายและผู้คนบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ประชาชนบางส่วนก่อม็อบและเรียกร้องให้รัฐบาลและกองทัพออกมารับผิดชอบกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้น สื่อต่างๆในโซเชียลต่างตั้งคำถามว่าญี่ปุ่นอยู่เบื้องหลังก็อตซิลล่าหรือไม่ หน่วยเฉพาะกิจ เอ เค ที เอฟ หรือหน่วยตรีศูนย์ถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ เป็นหน่วยเฉพาะกิจที่รวบรวมหัวกะทิจากทุกสายงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยกันหาทางกำจัดก็อตซิลล่า เวลาต่อมา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีเรือดำน้ำชั้นหยวนจากราชอาณาจักรไทยตรวจพบตำแหน่งก็อตซิลล่าว่ายน้ำอยู่บริเวณทะเลอันดามัน ใกล้กับทะเลกระบี่ กองทัพเรือที่กำลังไล่ตามก็อตซิลล่ารายงานว่าตอนนี้ก็อตซิลล่ากำลังจะขึ้นฝั่งที่อ่าวมาหยา ตรงจุดนั้นมีนักท่องเที่ยวอยู่เป็นจำนวนมาก จะต้องเกิดความเสียหายครั้งใหญ่ขึ้นแน่ๆ เหล่านักท่องเที่ยวที่ดำน้ำดูปะการังอยู่ที่อ่าวมาหยาตกตะลึงจนอ้าปากค้าง และพากันเผ่นหนีสุดชีวิต แต่นักท่องเที่ยวบางคนก็ไม่หนีครับ หยิบกล้องขึ้นมาไลฟ์สดเอายอดวิวซะงั้น ในขณะที่สถานการณ์กำลังแย่ เรือรบหลวงกระบุรีที่แล่นตรงมาจากจังหวัดระนองก็มาถึง แล้วกระหน่ำยิงหัวรบโจมตีก็อตซิลล่าอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นผู้บังคับบัญชาก็สั่งให้ปล่อยทุ่นระเบิดโซน่าเพื่อพยายามเบี่ยงเบนทิศทางของก็อตซิลล่าไม่ให้มันเข้าไปใกล้จังหวัดกระบี่มากกว่านี้ แต่กลับกลายเป็นว่าเสียงโซน่าไปกระตุ้นสัญชาตญาณดิบของราชาอสูรยักษ์ก็อตซิลล่าจึงคลุ้มคลั่ง มันปล่อยลำแสง Atomic Breath สวนกลับจนน้ำทะเลเดือดผุดๆกลายเป็นไอน้ำ ในขณะที่ทัพเรือกำลังยื้อยุดฉุดกระชากกับก็อตซิลล่าอยู่นั้นหน่วยตรีศูนย์ก็รายงานมาว่าก็อตซิลล่าไม่ได้มาที่ทะเลกระบี่โดยบังเอิญ เพราะเมื่อไม่นานมานี้มีการค้นพบสายแร่อสูเรใต้ทะเลกระบี่ ซึ่งเป็นแร่ที่เกิดจากลาวากัมมันตรังสีที่เย็นตัวลงเมื่อหลายล้านปีก่อน จนตกผลึกกลายเป็นแร่ มันมีความเข้มข้นของรังสีสูงกว่ายูเรเนียมปกติถึง ห้าร้อย เท่า และเนื่องจากมันตกผลึกกลายเป็นแร่ มันจึงไม่อันตรายต่อสัตว์และมนุษย์ แต่มันเปรียบเสมือน superfood สำหรับก็อตซิลล่าหน่วยตรีศูนย์เน้นย้ำว่าหากก็อตซิลล่าดูดซับแร่อสูเรจนหมด สมดุลธรณีวิทยาของทะเลอันดามันจะพังพินาศ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ และสึนามิที่กลืนกินภาคใต้ของไทยทั้งแถบ นี่คือเหตุผลที่กองทัพต้องยับยั้งมันให้ได้ แม้จะรู้ว่ากระสุนปืนใหญ่แทบจะทำอะไรมันไม่ได้เลยก็ตาม ในขณะที่สถานการณ์กำลังย่ำแย่ หนุมานก็ดันจำแลงกายเป็นฉลามเผือกยักษ์และว่ายน้ำหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ส่วนด็อกเตอร์เสรีคามุระที่เป็นคนอัญเชิญหนุมานมานั้นก็หายตัวไปอย่างลึกลับด้วย โดยในขณะที่เหตุการณ์กำลังชุลมุนชุลเก หน่วยตรีศูนย์ที่อยู่แนวหน้าก็ได้รับสายด่วนจากทางนาซาว่าเพิ่งมีการตรวจพบวัตถุขนาดใหญ่ยักษ์ คาดการว่าน่าจะเป็นอุกกาบาตกำลังพุ่งลงมาจากท้องฟ้าและจะพุ่งชนโลก บริเวณอ่าวมาหยาตำแหน่งปัจจุบันของก็อตซิลล่า วัตถุลึกลับพุ่งลงมาจากท้องฟ้าในความเร็ว หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร มันดิ่งกระแทกกลางทะเลอันดามัน จนก็อตซิลล่ากระเด็นเลยล่ะครับ สิ่งที่ตกลงมานั้นมีรูปลักษณ์คล้ายมนุษย์สีเงินขนาดใหญ่ยักษ์ แถมระบุไม่ได้ว่ามาแบบแก้ผ้าหรือใส่ชุดอยู่กันแน่ แต่ที่รู้ๆใส่ก่อนได้เปรียบครับ ก็อตซิลล่าชาร์จพลังจากแผ่นหลัง แล้วปล่อยลำแสง Atomic Breath โจมตีศัตรูที่อยู่ตรงหน้า แต่มนุษย์ยักษ์ก็เบี่ยงตัวหลบลำแสงของก็อตซิลล่าแบบเล่ท่อ และเมื่อไอ้น้ำจางหายไปหมดแล้ว ทุกคนก็ต้องช็อกจนอ้าปากค้าง เพราะมนุษย์ยักษ์ที่ยืนประจันหน้ากับก็อตซิลล่าอยู่นั้น ก็คืออุลตร้าแมนนั่นเองครับ ก็อตซิลล่าชาร์จพลังอีกครั้ง แล้วปล่อยลำแสง Atomic Breath โจมตีเรือรบกระบุรี แต่อุลตร้าแมนก็เอาตัวมากำบังไว้ เขาใช้ตัวเองเป็นโล่ปกป้องเรือรบเอาไว้ได้ อุลตร้าแมนใช้มือทั้งสองข้างแบกเรือรบ แล้วเอาเรือรบไปวางไว้บนฝั่งในที่ปลอดภัย ก่อนที่จะกลับมาตั้งการ์ดเตรียมต่อสู้กับก็อตซิลล่า การปะทะระหว่างอุลตร้าแมนกับก็อตซิลล่าเป็นไปอย่างดุเดือดมาก แต่เนื่องจากทั้งคู่ต่อสู้กันในทะเล ความเสียหายจึงน้อยกว่าก่อนหน้านี้ที่ปะทะกับหนุมานใจกลางกรุงเทพ อุลตร้าแมนปล่อยลำแสงสเปเซียมปะทะกับลำแสง Atomic Blast ของก็อตซิลล่า จนก่อให้เกิดการระเบิดกลางทะเลที่รุนแรงมากๆ จนอุลตร้าแมนปลิวกระเด็นไปชนกับภูเขาที่อยู่บริเวณนั้นจนหมดสภาพ หน่วยสอดแนมของกองทัพเรือที่สังเกตการอยู่ริมทะเลรายงานไปยังกองทัพว่าตอนนี้อุลตร้าแมนนอนแน่นิ่งไม่ขยับเขยื้อนดูเหมือนอุลตร้าแมนจะหมดพลังไปซะแล้ว โดยในขณะเดียวกันนั้นเรดาร์ของกองทัพเรือก็ตรวจพบสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ยักษ์รูปร่างคล้ายปลาฉลามกำลังว่ายเข้าหาก็อตซิลล่าด้วยความเร็วสูงมากและเจ้าสิ่งนั้นก็คือหนุมานที่จำแลงกายเป็นฉลามเผือกนั่นเองครับ หนุมานในร่างฉลามเผือกพุ่งกัดขย้ำก็อตซิลล่าอย่างบ้าคลั่ง ก่อนจะจำแลงกายกลับมาเป็นวานอนอีกครั้ง หนุมานอาศัยจังหวะที่ก็อตซิลล่ากำลังล้มใช้มือทั้งสองข้างทะลวงเข้าไปในสายแร่อสุเรที่อยู่ใต้ทะเลลึก ดูเหมือนหนุมานจะสามารถดูดกลืนพลังจากแร่อสุเรได้เช่นเดียวกับก็อตซิลล่าพลังจากแร่จะทำให้หนุมานแข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่หนุมานกำลังปะทะกับก็อตซิลล่าอย่างดุเดือดเลือดพล่านหน่วยตรีศูนย์ก็อดใจไม่ได้ที่จะวิเคราะห์พลังกายภาพของอุลตร้าแมนที่นอนแน่นิ่งอยู่บนชายฝั่งอ่าวมาหยาและสิ่งที่หน่วยตรีศูนย์พบทำให้พวกเขาต้องตกตะลึงจนอ้าปากค้างเพราะพวกเขาพบสัญญาณชีพของด็อกเตอร์เสรีคามูระอยู่ภายในตัวอุลตร้าแมนกลายเป็นว่าด็อกเตอร์เสรีไม่ได้หายไปไหนครับแต่แกคือพลังสถิตร่างของอุลตร้าแมนและเพิ่งต่อสู้กับก็อตซิลล่าเพื่อปกป้องประเทศไทยเอาไว้และแม้จะหมดสติไปแล้วแต่มือของอุลตร้าแมนก็ยังโอบกอดและกำบังประชาชนบางส่วนที่ติดอยู่บนชายหาดเอาไว้มันแสดงให้เห็นว่าเขาจะปกป้องชาวไทยอย่างสุดความสามารถแม้จะต้องแลกด้วยชีวิต ทางด้านหนุมานที่ได้รับพลังจากแร่อสุเรก็ใช้วิชามวยไทยตรงเข้าปะชะดะกับก็อตซิลล่าอย่างบ้าคลั่ง ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมถอยกันเลยสักก้าวหนุมานงัดเอาวิชาหมัดมวยและมนต์คาถาอาคมทั้งหมดที่มีออกมาต่อสู้ แต่ก็ยังล้มก็อตซิลล่าไม่ได้ พลังในการรักษาบาดแผลของก็อตซิลล่านั้นรวดเร็วจนน่าเหลือเชื่อ หรือจะบอกว่าก็อตซิลล่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งอมตะก็คงไม่ผิดนัก โดยในขณะที่การต่อสู้กำลังดุเดือดนั้น จู่ๆก็อตซิลล่าก็หยุดคลุ้มคลั่ง มันหยุดสนใจหนุมานไปซะดื้อๆและเงยหน้ามองท้องฟ้าราวกับว่ามันสัมผัสถึงอะไรบางอย่างที่กำลังจะมา ทันใดนั้นสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดยักษ์ก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้าลงมาเหยียบพื้นโลก และเจ้าสิ่งนี้มันก็คือเดสตรอยาต้นเหตุที่ทำให้ก็อตซิลล่าต้องบุกมาประเทศไทยเพื่อสั่งสมพลังจากแร่อสุเรก็คือเดสตรอยานั่นแหละครับก็อตซิลล่ารับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณมันจึงต้องเสาะหาแหล่งพลังเพื่อเตรียมต่อสู้กับเดสตรอยาศัตรูที่แข็งแกร่งระดับเทพเจ้า และศึกครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไปหนุมานและอุลตร้าแมนจะอยู่ฝั่งไหน และเดสตรอยาจะมาดีหรือมาร้าย รอชมกันต่อใน อี พี หน้าไม่นานเกินรอแน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วครับ กับศึกหนุมานปะทะก็อตซิลล่าประเทศไทยไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิด อี พี นี้มีอุลตร้าแมนมาแจมด้วย และนี่ก็เป็นคลิปหนังสั้น เอ ไอ คลิปที่สองแล้วในช่องแมวบังครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้า Shopee กดดูที่ตะกร้าได้เลยครับ คลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย